ไม่แหกกฎหรอก
ดีนะหนูเกือบลง เอ้ยไม่เอ้ยเขาให้ลงรูปได้แต่ห้ามบอกว่าเรื่องอะไรและเล่นเป็นอะไร
อ๋อ
ถามว่าคนรู้ยังทุกคนรู้แล้ว
รู้รู้หมดแล้ว
แต่แต่แต่หนูก็อัพไปแต่หนูไม่บอกชื่อเลยหนูถ่ายไว้เยอะมากแต่หนูยังไม่ได้อัพ
ชื่ออะไรนะ
อ่าเราออกมา
รอดูไหม
เนี่ยไม่ต้องอัพหรอกให้คนอื่นอัพเอาลูกชื่อ
รอ
นึกว่าเลนรับไม่ได้
อะไรนะ
พ่อไม่คนอื่นอัพไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่มีใครเห็นเลย
ให้คนอื่น อัพไม่ได้
ใครจะมีรูปเนสอ่ะ
นึกว่าเลนรับรับกับไม่ได้ <laughs> เลยไม่ลง
มันเพิ่งรับได้อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ใช่อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งรับได้ไง
แกหัวขาดแล้วหัวขาดแล้วฟ้า
อ๋อ
ถ่ายเนสไม่ใช่ถ่ายย่า
คนคนทำคนละคน ผมอ่ะ
อ๋อ
อาทิตย์เรารับได้หน่อย
เอาจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ พี่เอกสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
พี่เอกชั้นไหนคะเนี่ย
ฮะ
ชั้นไหนเนี่ย
ถ่ายชั้นบนสุดอ่ะไม่รู้จะแต่งหน้าไหนชั้นบน
เมื่อกี้พี่แตนลงมาบอกว่ายังไม่รู้เลย
top view top view top view ไง
แค่
อย่าลืมบอกหนูนะ
เขาไปขึ้นเจ็ดโมง
ไม่ถึงชั้นบนสุดหรอกแค่
วิถ่ายกับต้นไม้สวยดิ
พ่อพ่อโทรศัพท์ให้หน่อย
สงสัยมันจะเป็นแบบ
ถามพี่แมวก่อน
บอกพี่เขาไม่ต้องถึงชั้นบนหรอกแค่ชั้นสามก็เต็มที่แล้ว
ร้านอาหารแบบว่า
เขามีคนอยู่อยู่
เห็นบอกชั้นสองมี meeting room ไหมหรอ
ใช่เดี๋ยวก็ก็จะขึ้นไป meeting เหมือนกัน ขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
ฮิตติ้งอะไร
ฮะเพิ่งเจ็ดโมงเองเหรอ
ใช่
ใช่เจ็ดโมงห้านาทีแล้ว
พ่อ เราถึงหกโมงเท่าไหร่ไม่รู้
เป๊ะ ห้าสิบ
หกโมงห้าสิบ
หกโมงห้าสิบ
เออเก่งจังเลย
เก่งจังเลย
แล้วออกมา หกโมงสี่สิบ
เออดูดิ เนทบอกแล้ว
นี่สวย
แต่แต่รถ
ว่าทัน เชื่อเนทไหม
ไม่
ไม่เชื่อเนทพูดเมื่อคืนว่ามาถึงห้านาทีเอง
ก็มีแต่ภาพเดิมเลย
มันไม่สิบ
ไม่ได้
พ่อเนทไม่ได้บอกว่าห้านาที
ไม่ได้ขยับไปไหนก็ภาพเดิมทั้งนั้น
เนทไม่เคยบอกว่าห้านาทีเลยนะ
เมื่อคืน
ถามพี่แมวก่อนนะ
อ่าฮะ
ดูดิเริ่มร้อนแล้ว
เก็บปิดเสียงเพราะเก๋รำคาญเสียงชัตเตอร์
เริ่มร้อนแล้วเห็นไหมลมเริ่มไม่มีแล้ว
นี่ไงเก๋เปิดเสียงอะ
ถ้าปิดเสียงไว้มัน
เออ
ไม่มีลมแล้ว
ก็ไม่มีเสียงชัตเตอร์แล้ว
ใช่
กระวนกระวายในใจ
ใช่
พ่อทักเยอะเกินมากวันนี้
นี่ไง
ไม่ได้ยิน
อากาศดี
มันเป็นสั่นไงคือเก๋ชอบเปิดสั่นเก๋ไม่ชอบเสียง
ดูลมก็หาย
แต่ดูเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เก๋อารมณ์เสียเวลาเสียงมันมาแบบงา
ใบไม้สีส้ม
สีสวยไหมเนี่ยถ่ายเหมือนมืดไหม
มืดข้างในเนี้ยมืดต้องอยู่ตรงนี้
มืด
ไม่
ไม่ใช่แถบเข้ามา
หรือไม่ก็ออกมาหน่อย
โอเค
อ่ะอยู่นี่ได้อ่ะ
นั่งตรงนี้โอเค
อ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ได้แล้วได้แล้ว
แค่นี้ก็ได้นะ
เฮ้ยทำไมมันโฟกัสเป็นสองอันวะฟ้า
อาจจะแสงไม่พอแน่ๆเลย
ไม่รู้ ใช่แสงไม่พอมันไม่มีร่มนี่ไง
นี่นี่นี่แกดูอ่ะ
ฮะ ฮะ
แกก็ ห้า เอส ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ห้าธรรมดา
โอเค เอาไป
ทุเรศแบบว่าห้าธรรมดาแล้วยืนคืน
สภาพแหม สระผมเมื่อเช้าอ่ะทรมานมากเลย
เย็นดี
ไม่ใช่มันมันก้มลำบากอะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เราไม่อยากสระเงยไง เดี๋ยวแพ้ผื่นขึ้นหลังอีกอะแชมพู
อย่างนี้ต้องไปสระที่ร้านไหม
ต้องสระแต่ตอนนี้ร้านไม่เปิดอะดิ
อันนั้นยากเลยทีนี้เพราะต้องนอน
แต่ร้านไม่เปิดดูสภาพหัวเนี่ย
อ้าวหมอเขาบอกนอนดีกว่านั่ง
ไม่ใช่ถ้า ถ้าสมมุติว่าเมื่อคืนอะเป็นการม้วนลอนธรรมดา
นอน
มาวันนี้ได้แต่เมื่อวานอะ
อ๋อ หยิก
ภาพไหม
มีคนชอบตรง
มันไม่เหมือนกัน
น่ารัก
นั้น
หนูก็ชอบหนูจะซื้อหนูจะซื้อเครื่องนั้นจริงๆละ เครื่องนั้นทำไม่เป็นอะ
ไอ้เครื่องหนีบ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 ไปหรอ
ไม่งั้นต้องไปซื้อไอ้แบบที่มันเป็นสามลอนอะ
มันมันน่ารักดีเนาะ แบบที่เขาใช้นี่แหละ จะไปซื้ออ่ะ เพราะว่าอยากทำ
ซื้อเสร็จต้องให้พี่เขาสอนทำด้วยนะ
ลอนติด
เอาใหม่พี่ต้องสอนใหม่ดิ
ที่พี่เขาใช้มันเป็นสามลอนติดหรือว่า
สีชมพูค่ะแบบแพรรี่พายเลย
สามลอนติดใช่ไหมแล้วก็หนีบอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นเนี้ยเลยอันเดียว
เต็มเมมมันจะหมดเหรอลองเช็คดูก็ได้
หนีบ
แบบ
หนีบ
นั่นแหละ
อ่า
เป็นมันจะเป็นสามลอนติดเออ
เป็นยึกยึกสามอัน ใช่ค่ะ
แล้วก็หนีบจึ๊ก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 อย่างนี้
อ่าอ่า อ่า มันมีอันเล็กกว่านั้นไหม
น่าจะได้เยอะกว่านี้นะถ่ายรูปอ่ะ
มันมีไซส์เดียว
เท่านั้นแหละ
ไม่แต่ก็โอเคก็ยังดีอยู่ รู้ไหมว่าอันนั้นน่ะเนทนั่งดู YouTube แล้วแบบ
มันออกมาพร้อมกัน
ทำไมมันทำได้วะ พอเนทเข้าไปนะ
เนยไปถามพี่ไอซ์ดิ
ไม่ใช่คือเขาบอกให้ใส่อันเล็กๆใช่ไหม
ใช่
เนทอะกะไม่ถูก พอเนทเข้าไปนะ เครื่อง
เต็มเปล่า ไม่น่าเต็ม
มันไม่ติดอ่ะ มันหนูก็
เนปรับกี่วิเนปรับกี่วิ
หนูก็ดึงดึงดึง แปดเอง
เอา
ก็
มันต้อง
ฟิน
น้อยสุดแล้วนะ
มีติด ติด ติดใช่ไหมแต่คราวนี้แบบพอเข้าไป
เออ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 
ไม่
อย่าไปโยนมัน
ปิดเครื่อง พอปิดเครื่อง เอาออกไม่ได้อีกนะ ก็เลยต้องเปิดเครื่อง
มีเมมมึงไม่ใช่หรอ เปิดหน่อย
ออกมาวึม
แตกไป
หน้าจอ
อยากจะถ่ายรูปให้ทุกคนรู้มาก
ตื่นเต้นนะ
บอกเลยทั้งหัว แม่หันมา
อ่ะ
อุ้ย
จะเปิดค้างไว้ไงถ้ามันค้างพี่ดาก็ปิดแล้วก็เปิดมันใหม่
เนท ทำอะไรน่ะ แม่พี่ม้วนผมอ่ะ
ง่ายกว่าอย่าไป
ใช่เราก็ดีแล้ว
อย่าไปอะไรก็ทิ้งมันมันมันอาจจะเป็นที่มือเราไม่เกี่ยวกับเครื่อง
แต่ทำไมคนอื่นเขาทำได้อ่ะ
เออ
หรือว่ามันเป็นครั้งแรกเฉยๆมั้ง
ไม่ดีก็ได้เกม
เดี๋ยวก็ได้เองแหละมั้ง อ๋อพี่เจนบอกเอ้ยพี่แมวบอกว่า มากินก๋วยเตี๋ยวด้านหลัง
เออ
ใช่ก็มีโต๊ะกินข้าว
อ้าว
เออเขามีโต๊ะกิน
อยู่ข้างหลัง
เอาเหรออ่ะไปไป
ข้าวอยู่ตรงนู้น
ไปไม่ไปกิน
มากินก๋วยเตี๋ยว
เอาโต๊ะกินก๋วยเตี๋ยวข้างหลัง
ป้าไปกินก๋วยเตี๋ยวป้า
ขอบคุณค่ะ
เขาทำเยอะอยู่เขาทำเป็น
ด้านหลังตรงนี้เลย
ได้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
กินรถเจ้า
กองนี้เขากองนี้เขาอันนั้นกองนี้เขาอร่อยทุกสิ่ง
อาหารอร่อย กลางวันพักกองน่าจะพักข้างล่าง
โอ้ย
จะได้มา
ยังไม่ยังไม่เคยกินเลย
อาหารอร่อยกองเนี้ย โอ้
ห้าเอสแกส่งดิ
เสื้อผสมผสานกันทั้งผ้าพันคอทั้งเสื้อกันหนาว
แล้ว แสดงแสดงว่า
ขอกล้องนี้หน่อย
ไปถึงผ้าพันคอทั้งเสื้อ
อันนี้สมในราคา
ขอถ่ายแบบครึ่งตัวใกล้ๆพอ โอ้ยเดี๋ยว
เช้านี่มันจ้าซะเหลือเกิน
ฮะ
อะไรจ้า
อะไรจ้า มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
แดดเหรอ
เล่นเล่นกันอยู่ในอยู่ในกองเวละครเวที
ป้า
ฮะ
ทำไมไม่ตั้งแบบ ไลฟ์ช็อตไปเลยอ่ะ
ไม่เอา
ฮะ
ตั้งไม่เป็นค่ะ ไม่ใช่โน้ตอ่ะ เอา
กล้องพี่ช้าแล้วตอนเนี้ย
ไม่อ่ะมันมันมันช้าลงเหรอช้าลงเองเหรอ
ไม่ใช่รูปมันเยอะ
ลูกเยอะ
ลูกเยอะบอกว่าไม่เอาออก
หมื่นหกพันกว่ารูปแล้วตอนเนี้ยในเนี้ย
หนูก็หนูลงไม่เป็นเหมือนกัน
สามสิบกว่าจิกอะ จ้ะ
ไม่ส่งเหรอ
เออก๋วยเตี๋ยวอืดแล้ว
นี่จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะกินแล้ว
ขอบคุณค่ะ